ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมปานีหรือว่าชีสนมของอินเดียเนี่ยมีราคาแพง เนี่ยค่ะทำออกมาแล้วก็ได้แค่นี้เองค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะนำนมสดนะคะ มาต้มจนเดือด ต้มต่อโดยใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวประมาณ 2 ทัพพี หรือว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้น้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะ เมื่อได้เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ก็นำมากรองค่ะ จากนั้นก็นำไปล้างผ่านน้ำประมาณ 1-2 รอบนะคะ เพื่อเอาความเปรี้ยวของน้ำมะนาวหรือว่าน้ำส้มสายชูออกไปค่ะ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็พยายามบีบน้ำให้ออกเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะนำไปแขวนห้อยไว้นะคะ หรือว่าหาอะไรหนักๆทับค่ะ กิ่งก็ทับไว้ประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ สามารถนำไปทำอาหารได้ค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ ที่บ้านเนี่ยต้มทุกวันนะคะ บางวันก็มาทำชีสบ้าง บางวันเนี่ยก็คือต้มดื่มค่ะ ซึ่งหลังจากต้มนะคะแล้วก็ตั้งไว้ข้างนอกให้เย็นตัว แล้วก็นำไปแช่เย็นเนี่ยก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทุกคนดูความปังของนมอินเดียนะคะ เพียงแค่เอานมสดมาต้มเนี่ยเราก็จะได้ครีมนมแบบนี้แล้วค่ะ ได้จากการต้มนมสดนะคะ แล้วก็ปล่อยให้นมเย็นตัว จากนั้นเนี่ยนำไปแช่เย็นค่ะ ที่อินเดียนะคะเขาก็จะเรียกว่ามาลัยค่ะ ซึ่งหลายบ้านเนี่ยเก็บไว้ใส่อาหารนะคะทำขนมค่ะ ถ้ามีเยอะเนี่ยเราสามารถนำมาเคี่ยวเป็นเนยใสนะคะ หรือว่าเนยกีของอินเดียได้ค่ะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ